หลุดราคา iPhone สิบสาม ทุกรุ่นกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผมคาดว่าราคาไทยเนี่ยจะประมาณสักกี่บาทจะได้เก็บเงินถูกนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ไอซ์มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็หลังจากที่ตี๋ไอซ์นะครับผมได้พูดถึงสัญญาณนะว่ามีการลงทะเบียนตัวของโมเดล iPhone รุ่นใหม่แล้วเนี่ยในต่างประเทศนะครับผมเอออันนั้นก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่คาดว่าเตรียมตัวน่าจะเจอกับ iPhone รุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ล่าสุดนะฮะมันมีการหลุดออกมาของเรื่องราคาตัวของ iPhone สิบสาม ตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นข้อมูลจากทางประเทศจีนนะครับผมอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันยังเป็นแค่ข่าวลือนะแต่ก็พอประมาณการคาดการณ์จากตัวของ iPhone รุ่นก่อนๆที่เปิดมาได้นะครับผมก็อาจจะเอามาเทียบกันอะไรประมาณนั้นยังไงเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะจะได้มาเจออัปเดตดีๆแบบนี้เนี่ยในทุกๆวันเลยนะครับผมและก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนอีกนิดนึงจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะเข้ามาปุ๊บจะได้ดูปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลยนะครับโดยใน iPhone สิบสาม นะครับผมเขาก็คาดการณ์ว่าจะเปิดมาอยู่ด้วยกันสี่รุ่นเหมือนเดิมแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้ชื่อสิบสามหรือว่า สิบสอง เอส นะครับผมแต่จะเปิดมาสี่รุ่นเหมือนเดิมก็คือ สิบสาม mini สิบสาม สิบสาม Pro แล้วก็ สิบสาม Pro Max นะครับผมถึงแม้ว่า iPhone สิบสอง mini จะขายไม่ดีก็ตามก็ยังคงจะมี สิบสาม มาอยู่นะครับถ้าสรุปสเปคคร่าวๆคร่าวๆเลยนะครับของ iPhone สิบสาม เนาะก็จะมีอยู่สามขนาดหน้าจอสี่รุ่นนะครับผมคือ ห้าจุดสี่ นิ้วเป็นตัวของ mini นะแล้วก็ หกจุดหนึ่ง นิ้วเป็นสองรุ่นคือ iPhone สิบสาม กับ สิบสาม Pro นะครับแล้วก็ หกจุดเจ็ด นิ้วเป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะครับผมโดย iPhone สองรุ่นแรกคือ สิบสาม mini กับ สิบสาม นะครับเขาว่าจะใช้หน้าจอเป็นแบบ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ เหมือนเดิมแต่ส่วนของตัว Pro เนี่ยจะมีการอัปเกรดนะครับผมไปใช้หน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ที่จะสามารถรองรับ refresh rate นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้ด้วยในรอบนี้นะเลยทำให้ราคาคาดการณ์ราคาหลุดตรงนี้นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองอ่ะมาเริ่มกันที่ราคาหลุดของตัว iPhone สิบสาม mini ก่อนละกันนะฮะเผื่อใครที่อยากจะได้มาไซส์ mini mini อยู่นะยังรอไซส์เล็กๆอยู่นะครับผมโดย iPhone สิบสาม mini นะครับจะมีอยู่สามความจุด้วยกันนะครับผมคือความจุรุ่น หกสิบสี่ กิกอันนี้เนี่ยเขาคาดการเป็นราคาแบบดอลลาร์สหรัฐมานะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะตกอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมเพราะว่า iPhone สิบสอง ก็เปิดมาราคาดอลลาร์ก็ประมาณนี้เหมือนกันอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้ามั้งก็จะโซนเดียวกันแหละกับราคาไทยที่เข้ามาจริงๆแล้วก็ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทไม่น่าจะหนีห่างไปจากตรงนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นราคาประมาณนี้ต่ำสุดเนาะส่วนในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับผมราคาดอลลาร์อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญแล้วก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ถ้าความจุสองร้อยห้าสิบหกกิกเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ แปด ร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับผมเป็นราคาไทยก็ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ซึ่งถ้าเทียบกันดูนะครับผมก็คือราคาเดียวกับตัวของ iPhone สิบสอง mini เลยนั่นเองอ่ะถ้ามาเป็น iPhone สิบสาม ล่ะจะมีราคาเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้หรือเปล่านะครับผมตัวนี้ก็จะมีอยู่ สาม ความจุด้วยกันนะครับผมก็คือ หกสิบสี่ กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับเริ่มต้นราคาเป็นแบบดอลลาร์สหรัฐนะจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เหรียญนะครับผมเท่าเดียวกันเลยนะครับเท่าเดียวกันเลยนะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเป็นดอลลาร์สหรัฐ แปดร้อยห้าสิบ เหรียญก็ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยก็อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับผมก็ตีเป็นเงินไทย สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทอ่าส่วนถ้ามอง สอง รุ่นกับตัวของมินิกับตัวของธรรมดานะครับอันนี้เนี่ยถือว่าราคาน่าจะเท่ากันเลยเท่ากันเลยของทั้งสองรุ่นระหว่าง สิบสอง กับ สิบสาม นะเวลาเปิดตัวน่าจะเท่ากันพอๆกันเลยนะครับผมส่วน iPhone สิบสอง ก็จะมีการลดปรับลดราคาลงไปก็ว่ากันไปนะครับแต่ที่มีประเด็นก็คิดว่าน่าจะเป็นของรุ่นโปรมากกว่านะครับผมเพราะว่าจะได้เรื่องของหน้าจอที่มันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยอันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงราคาเพิ่มเติมขึ้นมาก็ได้เนาะตัวของ iPhone ตระกูล Pro ขึ้นไปนะครับตัวนี้จะมีอยู่ สี่ ความจุด้วยกันมีความจุเพิ่มเติมขึ้นมาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเป็นตัวเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง และก็แบบหนึ่งเทราไบต์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่เป็นความจุแบบประมาณถ้าตีเป็นหนึ่งกิกก็ตีกลมๆเป็น หนึ่งพัน กิกะไบต์นะครับผมประมาณนั้นเนาะซึ่งราคาของรุ่น สิบสาม Pro นะครับผมตัวเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยถ้าเป็นแบบดอลลาร์สหรัฐนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กับอีก ห้าสิบ เหรียญอันนี้จะเพิ่มเติมแพงขึ้นมาอีกนิดนึงถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมในขณะเดียวกันที่ตัวของ iPhone สิบสอง Pro นะครับตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเหมือนจะเพิ่มเติมขึ้นมาประมาณ สองพัน บาทนะประมาณนั้นนะครับผมอาจจะเนื่องด้วยเทคโนโลยีของ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันแพงขึ้นมาอะไรประมาณนี้ในรุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับผมเป็นแบบดอลลาร์สหรัฐจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญตีเป็นเงินไทย สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับและถ้าเป็นความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับผมแบบดอลลาร์สหรัฐก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับผมตีเป็นเงินไทย ห้าหมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทนะครับส่วนหนึ่งเทราไบต์อันนี้ความจุตัวใหม่เลยนะครับผมตีเป็นแบบดอลลาร์สหรัฐนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับผมเอ่อถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับผมโอ้โหนี่ก็จุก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 ไปเลยนะครับผมก็ถือว่าในรุ่นของ iPhone สิบสาม Pro นะครับดูจากราคาที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วทุกความจุนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะแลกกับตัวของหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่จะเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองแต่ในส่วนของ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับอ่าอันนี้เหมือนจะมีราคาเพิ่มเติมเพิ่มเติมขึ้นมาอีกมาอีกนะฮะอ่ะอย่างความจุเริ่มต้นนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกถ้าเป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเนาะก็จะตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่หมื่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับถ้าดูดีๆ เมื่อเทียบกับตัวของ iPhone สิบสอง Pro Max นะเหมือนราคาจะห่างกันอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทนะที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับในตัวของความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับผมเป็นแบบดอลลาร์สหรัฐจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับผมราคาแบบดอลลาร์สหรัฐจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญนะตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับและก็ความจุสูงสุดหนึ่งเทราไบต์เนี่ยเขาก็คาดการณ์มาว่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญสหรัฐนะครับผมตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทนะครับเลยครึ่งแสนไปเลข หมื่น นะครับผมโหนะถ้าดูรวมๆราคาที่เพิ่มเติมขึ้นมารุ่น Pro Max นะครับผมก็เพิ่มเติมขึ้นมา สามพัน บาทอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นราคาประมาณการคาดการเตรียมเอาไว้ก่อนในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผมมีเวลาให้เพื่อนๆได้เก็บหอมรอมริบเก็บตังค์ตัวเองเอาไว้นะครับเผื่อใครอยากจะจับจองรุ่นหนึ่งเทราไบต์นะครับขึ้นไปในตี๋ไอก็ไม่แน่ใจว่าหนึ่งเทราไบต์เอาไปเก็บอะไรเยอะแยะนะครับผมถ่ายรูปก็ได้ประมาณหลายแสนล้านรูปเหมือนกันนะคาดว่านะครับผมก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบก่อนนะว่าจะมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมอันนี้ยังเวทียังเป็นราคาเรื่องของข่าวหลุดข่าวลืออยู่นะครับผมแต่ก็เมื่อเทียบกับสถิติอะไรต่างๆก็ออกมาน่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้เหมือนกันยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันเผื่อมีใครที่กำลังรอ iPhone สิบสาม อยู่นะครับเขาจะได้เก็บเงินถูกเนาะว่าจะเสียเงินเท่าไหร่กับความจุอะไรดีแล้วก็ถ้าดูถึงตรงนี้แล้วนะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์นิดนึงว่าเพื่อนๆเนี่ยที่ดูอยู่เนี่ยรอจะสอย iPhone สิบสาม รุ่นไหนความจุเท่าไหร่กันบ้างนะครับคอมเมนต์มาเล่าให้ตี๋ไอฟังแล้วก็ให้เพื่อนๆคนอื่นได้อ่านกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ